คนไทยยิ้มรับกับความใหญ่ All New Honda CR-V พี่จะยาวไปไหนหรือครับ ความเปลี่ยนแปลงของ Honda CR-V โฉมใหม่โฉมที่ หก ก็คือ การขยายความยาวตัวถังรถให้ยาวกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด มีสายสืบบอกมาว่า CR-V ใหม่จะขยับฐานะตัวเองจาก Middle C เอส ยู วี ให้เป็น เอส ยู วี ที่ใหญ่มากกว่านั้น นั่นก็เป็นไปได้ว่า ตัวรถน่าจะมีความยาวมากกว่า สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิเมตร และไม่น่าจะถึง สี่พันแปดร้อย มิลลิเมตร และนี่คือภาพแอบถ่าย All New Honda CR-V โฉมที่ หก ในแคนาดา แบบระยะประชิด มีทิศทางการออกแบบแนวอนุรักษ์นิยมเต็มขั้น การออกแบบด้านหน้ามาในสไตล์ที่ดูแข็งแกร่ง เรียบง่าย ไม่เน้นความหรูหราอะไรมากนัก เข้าใจว่าคงเน้นการพัฒนาสำหรับอเมริกามากกว่ารุ่นเดิมเสียอีก ดีไซน์ด้านหน้ามีฝรั่งอเมริกันเขาบอกว่า แลดูคล้ายกับกระบะ Ridgeline ในอเมริกาพอสมควร ข้อดีของการออกแบบทรงตัวถังเน้นเหลี่ยม เน้นกล่อง เน้นสันขนาดนี้ก็คือ มันจะลดความปราดเปรียวของเส้นสายตัวถัง ย่อมส่งผลดีต่อขนาดและความกว้างของภายในห้องโดยสาร เพราะว่ามันไม่โดนเสาพวกเนี่ยบีบให้เหมือนแบบแนวรถสปอร์ตนั่นเอง เราจึงภาวนาว่าขอให้เบาะนั่งแถวสามเนี่ยนั่งสบายและโปร่งโล่งพอ แต่ด้วยมิติตัวถังรถที่ไม่น่าจะยาวถึง สี่พันเก้าร้อย มิลลิเมตร เราจึงต้องจับตามองให้ดีว่ามันจะนั่งแถวสามได้สบายพอๆกับ Mazda ซี เอ็กซ์ แปด หรือไม่ รายงานข่าวในเบื้องต้นสำหรับเมืองไทย แต่ไม่รับประกันว่าจะผิดจะถูกหรือไม่นะครับ คือตลาดเมืองไทยจะติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ และขุมพลัง อี เอช อี วี Hybrid ถือว่าเป็นความเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามองไม่น้อยเลย เมื่อดูจากขนาดและความเปลี่ยนแปลงเครื่องยนต์แล้ว ก็ต้องทำใจว่าราคาน่าจะต้องเพิ่มขึ้นแน่นอนครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ